โอ้คนหลายนะมันเนี่ยนะทุกคนนี่สิเมื่อใส่ไม่เท่าสิเมื่อใส่
ไม่ใช่สนุก
โอ้นั่งตั้งนั่งตั้งก็ได้ทั้งคู่ก็ได้มันเสีย <laughs> ไปนั่งข้างในก็ได้คนหลายมันเนี่ยเพนซีเนี่ยเนาะใกล้สฮอดบุญฮอดน้ำดอกคนกาเดินทางหลายๆนะว่าวน้ำก็ว่าวน้ำนะจนนั้นกุ๊บขาดแท้ๆมันนี่ฮะ
อ้าว
กูบอกอุตส่าห์ว่าวปั๊บปั๊บปั๊บกะบอลเนี่ยนะกุ๊บสงสัยกุ๊บอันนี้สงสัยงามเฮงนะ
บ่ได้สบายดีใครอยากได้มาตาลบักตาลมาสร้างน้ำเจ๊ขาวเด้อ
อาหารหน้ามาแล้วไหมหันหน้ามาแล้วไหมเนอะ
เบิดเลยนะบักตาล
สิเมิร์ดเลยสบาย Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ห้านเจ๊ขาวคือคลื่นแฮงนะเอ้าดำไปใส่เมื่อวานนี่เออรวยแล้วเห็นป่ะแต่บ้านเจ๊ขาวนะคนก็หลายหลายจักคนอาสิไปหลายบ่อนนั่นแหละก่อนอื่นกันรีวิวปิ้งไก่เจ๊ขาวก่อนนะทุกคนขนมกระเมิดน้องสาวยังไม่ได้เข้าสวรรค์นะนี่ทุกคนเป็นไก่แซ่บๆคำว่าแซ่บเอาเงินแซ่บเอาเงินมันมีแต่ตัวใหญ่ๆมีปลาดุกอีกนะทุกคนมันนี่คันปลาน้ำของหันบอสุมีช่วงนี้หายากไหมหนึ่งว่าซานเมื่อวานเนี่ยอาริต้าอากอยบ่าวซุกคำสีสาวหน่อยเพิ่นก็มาอุดหนุนซอยเนาะทุกคนเพิ่นก็มาหลิ่นน้ำนะอากอยเมื่อปักเซเล่เจ๊ขาวว่าสิชวนสาวหน่อยไปหลิ่นบ้านสวนอาริต้าจักมือใดรอเบิ่งเนาะทุกคนนี่เป็นไก่ลาดอยากเบิ่งไก่ลาดแท้ๆนะทุกอยากเป็นไก่ลาดมันมีไก่พันธุ์ไก่อันนั้นนะให้สังเกตเบิ่งขามันเนาะนี่เบิ่งขาเบิ่งซีนเบิ่งหนังมันคันอยู่กับไก่เลยสฮู้อันใดเป็นไก่พันธุ์ไก่ลาดนะทุกคนนี่ถ้าผู้ใดบ่อยู่กับไก่เวลาฮับปิ้งหนังมันก็สีอันไหนมันสิแตกต่างแหละถ้าคนบ่อยู่กับไก่คือเจ๊ขาวอยู่กับไก่มาก็เกือบสิบกว่าปีนะทุกคนก็เลยฮู้ว่าไก่ลาดไก่พันธุ์ไก่สามสายพันธุ์เป็นยังไงบางคนมาตัวตัวเจ๊ขาวบ่ได้นะทุกคนนี่มีรถโดยสารหันเจ๊ขาวกันนะทุกคนนี่บ่เห็นนี่เท้าเท้าแล้วเซฟ
เบิดจะบอกมันน้ำตาลนะ
เอาเอาหันหลังอีกหันหลังอีก หันหลังอีก ได้เท่าใดละเงินหันลิน ลินโทรศัพท์ป้าเบิ่งเขาจูบกันอีกได้ ป้าโต อันนี้ข้าวเมาทงเท่าใด ข้าวเมาแท้ข้าวเมาปลอม แท้
เมาเท่
เขาแท้ไปว่าเฮ็ดนัดแซงนัดปี ป้าคิวใหม่เพิ่นก็เฮ็ดนั่นนี่เนาะทุกคน อยู่บ้านเจ้ขาวคิวใหม่อันนี้คือน้ำตาลเขาเอิ้นน้ำตาล น้ำตาลจากต้นตาลเนาะ อันนี้ก็ซื้อเฉพาะกล้วยมันอันเท่าใดข้าวสารเลย พันหนึ่งต่ออันบ่เออก่อนสิได้ขายมานะทุกคนโอ้คนหลายเนาะ รถจักรไอ้ยังรถรถจักรขึ้นรถตู้ โอ้คนไป เจ้าของรถตู้ปักเซ่ไปธรรมดาเดี๋ยวเอารถจักรขึ้นรถตู้ก็ได้นี่ โอ้ เต็มแล้ว เออคำว่าเต็มเลยสิเมื่อนำ ไข่ไผ่นี่ แซ่บบ่ไข่มึงเห็ด ขายสามหน่วยเท่าไหร่ สามหน่วยสิบพันเฮ็ดเองเลยพัฒนาเลยเนาะแต่ก่อนมา มา ยื่นซื่อๆทุกมือนี่ขายเองเฮ็ดเองจักหน่อยก็มาแซงหน้าเจดำเลยเนาะ ก็มาแซวเมามอยเพิ่นนะทุกคนได้ใช้กินเนสุก กินเนในหนึ่ง อันนี้ตัวนี้บอกเกณฑ์ นี่ เออนี่นะทุกคนขอกินน้ำเพิ่นบ่มีเงิน อืม หมักอ่อนแล้วแซ่บกินเปลือกมันก็ได้นะทุกคน คนน่ะบ้านหลายหลาย คนขึ้นรถไป เนาะสายมาก็เงียบเงียบนะทุกคนมันนี่ก็สันหน่อยเพิ่นก็มาลิ่นน้ำนะทุกคนนี
สบายดีพี่น้องวันนี้มาขอนอนอยู่เฮือนเด้อมื้อหนึ่ง
่ โอ้ได้ได้ได้ยินดี
เพราะว่ามื้ออื่นสิได้เดินทางมื้อเช้าก็สิกลับปากเซมื้ออื่น
กับปักเซบะ
แม่นมาดึงแขว เดี๋ยวจะสิขึ้นมาใหม่
อันนี้ทุกคนหู้ว่าเป็นหยังซื้อแต่เมื่อวานนี่พุ่นเด้
ยำจีนบ่เออ
ยำจีนเพราะว่าซื้อมาแล้วบ่ได้กินแล้วกันเขาก็มากินเมื่อเช้านี่แหละ
เขาเอิ้นนั่นน้ำยำลูกชิ้นติเป็นลูกชิ้น
บ่มันมียำจีนมีหลายอย่างกินหมดเด้ นะทุกคนมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นกินเนี่ยอันนี้ก็ได้ทอดเหงือกไก่นะทุกคน หลอดลมไก่บ่แม่นเหงือกไก่นะทุกคนสิพาไปเบิ่งเจ้ขาวเอือบแล้วนี่ แต่ก็บ่ได้นั่น ตอนเอือบตอนยังบ่ได้ให้เบิ่งนะทุกคน หลอดลมไก่ ตอนยังน้อยบ่เคยกินจักเทื่อเลยทุกคนแบบว่ารู้สึกแบบนะแล้วพอดีเห็นในคลิปจีนเด้เขาเจ้าเฮ็ดแบบโรงงานแบบแปรรูปไก่เด้แล้วเขาก็แยกส่วนแต่ละอย่างกระเพาะ กระเพาะไก่หลอดลมไก่แบบสิหมักหัวใจ หมักไข่ลังหมักเนี้ยเขาจะแยกส่วนเลยแล้วเขากลับมาเฮ็ดเนี้ยก็ มาทอดมาแยกอะไรแล้วก็เห็นเขาจะทอดกรอบ หลอดลมไก่ก็เลยเห็ดเหลือใส่ให้ทาพ่อแน่แล้วก็สิแม่ซื้อข้าวหน่อยกินแน่แล้วก็สิกินเองแน่นะทุกคนเนี่ยทอดแต่ก็ใช้เวลาโดนเติบเลยทุกคน หลอดลมไก่เนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อสิซุกแต่ละอัน ซ้ำกันก็ปิ้งไก่เลยเนาะทุกคนนี่ให้ซุกก่อนจะหน่อยสิพา ซุกแรกก็จะมาสู่สาวหน่อยกินว่าซานแล้วก็จะแบ่งให้ทาพ่อหน่อยหนึ่ง
เอามา
มาแล้ว
เอาขึ้นมาไว้ค่ะ
โอ้เพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นอยากมาเพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นว่า
มันอยู่บ่ได้
แม่น
ไปมาส่ง
กิน อะคำสีเพิ่นไปเฮือนนั่นน่ะบ่เอาบ่าวสุเอาว่าเพิ่นว่าซุกไปยังคือแต่งงานไวแท้
แต่งงานแบบสายฟ้าแลบ
สายป้านแลบเจ๊ขาวยังบ่ฮู้เช้าหน่อยบอกว่าเอาบ่าวซุกก็เด้ไปนำเจ้าเสี่ยวคำสีไผมา
เสี่ยว แมน
เจ๊ขาวบ่ฮู้เด้
ข่อยก็บ่ฮู้เรื่องไปแล้วอ่าส่วนตายสาเหตุฮู้แต่ว่าแบบกะทันหันเพราะว่า
เออ เห็นกันมื้องานแต่ง
ข่อยฮู้แต่ว่าเขาคบกันประมาณ
ฮะ
สองสาม เดือนนี่แหละ
ฮอดซะบ่
ฮอด
ตั้งแต่มาแต่ไทยนะอันเลิศเนาะ
แม่น ล่มกันแต่คิดว่าสิล่มเด่นๆกันนะ ก็เลยว่าเออ ทางฝ่ายหญิงก็ให้ไปขอเนาะพี่น้อง
ทุกคนก็ถามว่าเจ๊ขาวคุณบ่ไปเล่นน้ำบิ๊กใหญ่ ช่วงนี้บ่มีเวลาแน่แล้วก็น้องสาวกับอยู่ห้านกับบ่มีเด็กเด้เด็กเขาก็มาใหม่
แม่ อืมช่วงนี้เจ๊ขาวเพิ่นบ่มีเวลาเลยทุกคน
สิไปใส่เกมบ่มีเวลา
แบบที่ส่วนเราไปดินไปนั่นไปนี่แล้วก็ค่าเฝ้าห้านขายเครื่องเพราะว่า
ข้าเผาห้านน้องสาวก็บ่อยู่หมด
อืมแม่น
บางเทื่อน้องสาวไปเวียงเลยเปลี่ยนกันแหละ
ช่วงนี้จะบ่ว่างเนาะ
แม่น
มันจะเวียก
บางคนบ่ฮู้อ้าว ว่าเป็นหยังคือบ่ไปไปยังสิไปอยู่ช่วงนี้บ่ว่างเลย
ทำอีว่า แม่นเขาว่าสิไปเล่นกับเจ๊ดอนเจ๊หยังแล้วคันว่าเมื่อแต่สวรรค์นะ
แม่น
บางเทื่อก็สิได้ขึ้นมาพี่อีก เพิ่นมาถ่ายคลิป
เอาหยังบ่ เอาหยัง บัตรบ่มี บัตรบ่มี <coughs> จักหน่อยกันคนอันนี้ก่อนมันสิไหม้ นี่ กลับมาเบิ่งตลอดเนาะทุกคนยังมันใหม่ เพราะว่าเจ๊ขาวก็ใส่ไฟแห้งเติบ ทอดทอดหลอดลมไก่กับเพาะไก่นะทุกคน ต้องมาเบิ่งตลอดเพราะว่าใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่สิบ นาทีเลยเพื่อสิกรอบสิแซ่บนะ ทุกคนเคยกินบ่นี่นี่ เขาต้องล้างให้สะอาดสะอาดคนเด้อทุกคนบ่แม่นสิแบบว่าหลอดลมไก่เนี่ยมาเขาต้องมาล้างอีกมาใส่เกลือล้างอีกก่อนจะมาทอดนะทุกคน ว้าวยังหมดแล้ว ฮะ
เป็นจะเพชรเนาะ
<laughs> เฮ็ดเลย
ไปอยากหัวจะขาจะหัวควันไป
จะขัวเพียง
เขาอยากหัวเว้ย
หัวควันกันซื่อๆว่าสั้นนี่จะหน่อยเป็นยัง
ทุกคนเคย
<laughs> ยำจีนสองมือ
ยำจีนพี่น้องมันว่าแม่นยำจีนยำบุกซีพวก
ยำลูกชิ้น
แบบเพชรเด้ เพชรแห้งไอ้ดิ
เผ็ดแห้ง ฮ้อนๆเนาะ
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเขาสิมาอันนั้นซีมหลอดดมไก่ให้พี่น้องเบิ่งข่อยก็บ่ทันเคยกินนะเจ้ขาว
หลอดลมไก่ หรือบ่แม่นเคยกินเทื่อหนึ่งบ่ตอนนั้นไปเฮือนบิ๊กเด
บ่ข่อยกินแต่อันนั้นทอดหัวใจ
อันนั้นแหละมื้อนั้นก็มีหลอดลมมีมีมี
จะทอดหัวใจเมื่อ บ่แต่บ่ได้หยิบกินจ้ะ
เออ บ่ได้หยิบกินบ่บ่กล้ากิน
ยังบ่ทันได้เคยกินทุกคนน้องน้อยยังบ่ทันได้เคยกินอ่ะหลอดทอด
จักหน่อยแล้วเลยใส่ซีมเบิ่งหน้าตาจะเป็นจังใดสุกคน
หลอดลมไก่ เคยกินแต่ทอดหัวใจแล้วก็ทอดแบบไข่ดังมันเดี๋ยวจะเอา
ตัดมากับไข่สิสุกเนาะทุกคน ต้องให้กับก้อไฟห้ามแห้งนะช่วงนี้นะทุกคนจะใส่ไฟอ่อนๆ เพราะว่ามันมีน้ำตาลในเวลาเขาเอือเขาใส่น้ำตาลใส่ซอสพริก ใส่เกลือเป็นนัวน้ำตาลซอสพริกแล้วก็ขิงนะตอนใส่น้ำขิงนะทุกคน หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้แหละครับยังบ่ซุกต้องให้กรอบถ้าบ่กรอบหรือบ่แซ่บทุกคนมันจักมันยังอยู่มันจักอะไรอยู่แหละ แต่ถามว่ากรอบมันแซ่บบอกกันได้อยู่ว่าซาน everything Singapore เลยแหละ นี่ ไปสุกแล้ว ใกล้สิสุกแล้ว มันก็เหลืองๆไปสิแต่มันยังบ่กรอบนะทุกคนก็ให้มันเหลืองกว่านี้แล้วก็กรอบกว่านี้นะทุกคนไฟเราต้องอ่อนลงหน่อยหนึ่ง ขายไปนำเฮ็ดไปนำ เฮ็ดจะทอดอันนี้ซุนแล้วเขาหน่อยกินเนี่ยทุกคนสุกแล้วนี่หน้าตาประมาณนี้แหละเนี่ย
อืม
มันต้องเหลืองๆแบบนี้มันยังแซ่บ
จะแซ่บเนาะ หอมหอม
หักยัดมันบดกรอบปันไดได้ไงฮะ
เจ้าขาว <coughs> บัดไก่ยังจะจ้างเขาครัวต่างบ่
แม่นต้นหนึ่งหาพันหมดแหละ
ปาด
ทั้งนี้ทั้งครัวตัวหนึ่งหาพันแพงกูมือนี่
โอ้ คิดว่าค่าเจ้าครัว
นี่ยังค่าครองชีพเลย พอโอเบบ่ได้ดอกมือหนึ่ง
เขาครัวแล้วบัดนี้เขาเอือบเองบ่
บอกอ่ามันมีน้องผู้หนึ่งดิสอนให้เขาเอือบอสอนให้เขาเอือบดิแล้วก็จ้างเขาร่วมมดเลย
จ้างต่างอีก
ทั้งนี่ทั้งครัวทั้งแมวเอาเข้าตู้ห้าพันตัวหนึ่ง
เท่าไหร่รวมเบิด
รวมเอือบรวมหยังนะฮะเครื่องเอือบเป็นของเขาเองดิ
อืม
มีแต่เขาใส่ให้งานซื่อๆน้ำเนิ่มฟืนไฟเครื่องเอือบเครื่องหยังของเฮามีดผ้ามีหยังของเฮาหมด หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ไปกินรอ
ก็จะแสบของเราอยู่
แต่อยู่หักเบาหวานไปได้เบิ่งรอบนี่ แต่มันกรอบๆไปนิดนึงอันนี้ยังบ่กรอบปานใดให้เหลืองๆก่อน แล้วคนๆไปเรื่อยๆน้อยนึงว่าซานจะได้ไปสู่ซะหน่อยกินพอเพิ่นมาหลินน้ำแล้วก็ใส่เพิ่นเป็นมือกล้องนำเลยทุกคนสนิทพอเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ว่ามันใช่ไหม
มันสิไหมโพ
ผักมันเป็นมีน้ำตาลเด็ก
มันไหมมันก็สิคมอะนะ
มันมีน้ำตาล บ่อีกน้อยหนึ่งก็ซะอีก คนอีกน้อยหนึ่งว่าซะ จะมันบ่กรอบเด็ก บ่กรอบบ่แซ่บจ้ะ
มันทำขึ้นมาก็ออกดีเรื่องอะไรที่ขาวต้น
มันเหลืองเหลืองน้ำตาลเด็กเหลืองกับซอสพริกเด็กเขาเขาใส่ซอสพริก ต้นนี่
อู้เป็นตาแสบเด้
นี่
หอมเนาะ
อืม เจ้าว่าสิบแกบ่อันนั้นซั่นเจ้า เจ้าว่าสิบ่กรอบซังบ่มั่นใจบ่ได้ซีมเด้ฮะ
จะน้อยสะ
เบิ่ง เออ เอากระยาเลย
เพราะว่ามัน <coughs> มันบ่ทันแห้งเด้มันยังอมน้ำมันอยู่
พอแหละ อืม จังหน่อยนะมันแห้งมันก็สิกรอบพอแหละจังหน่อยมันสิไหม้
แม่น
นี่ทุกคน
แม่น
ทอดทอดหลอดลมไก่โอ้ปิดไฟก่อนมันสิไหม้เลย ตอนไหนเพื่อนเราบ่เคยกิน
ยังบ่เคยกินข้อย
เจ๊ขาวเคยกินหลายรอบแล้วหากบ่ได้สู่เอา
เพราะว่า ข้อยกินแต่แต่จะเอาอันนั้นเมื่อ
อืม
อันนั้น
หัวใจ
หัวใจมันกับบักไข่ดังอีหยังลำๆค่ะ มันแข็งๆหั่นเด้จะทอดไว้เฮิงค่ะ
แม่นแม่นมันมันถึงระบบแซ่
แต่ว่าตัวนี้จะบ่ทันได้เอาเมื่อ
อืม ผักอันนี้ต้ามากๆเลยนี่เป็นหน้าตาประมาณนี้ทุกคน ไปมันเย็นเลยจังสิกิน
ไปทุกคน
ไป ไปซีมก่อนถ้าใส่นี่เลย
ป้าขยอนสี่หาโมงยังแดดอยู่บ่
ยังแดด อ่ะลองซีมเบิ่งอ่ะ
เอาเอาอะไร
ทุกคน ทอด
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
หลอดลมไก่กินตอนมันร้อนๆนะ
โอ้
กินตอนร้อนๆมันจะสิแซ่บ
เอามือซะ
จับมือแล้วมันยังแซ่บเออลงในโลกฮะ
เอาสีเบิ่งเนาะ อื้อหือ
เป็นยังไงทางอีกเลยหยาบมันมันยังบ่เย็นเด็ก
หยาบ จะหน่อย
อืม
มันไม่กรอบ
บ่นัวไปไหน
นัวแล้วหวาน
อืมหวานบะ ไม่อยู่นะทุกคน
อืม
จะกินซุปแซ่บแม่พวกป้าบ้านนี่แหละทุกคนนะ อืม
อืมเป็นไง
เพื่อนแฟนเพิ่นแน่ๆแฟนไงแฟนเนี่ยก็แฟนเขาหน่อยแซว นะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้แหละก็สิกินแล้วก็จะเมามอยกับสาวหน่อยเนาะจำได้คลิปนี่กะกา
จบเลย
จบแล้ว ตอนเอือบตอนเอือบบไดิบอกสูตรเนาะทุกคนใส่ยังแน่ใส่ยังแน่
เบอร์
ปกติเจ๊ขาวจะกินเค็มช่วงนี้แบบว่า
ติดหวาน
บอกอันนั้นไตบดีกันแล้วบอกกินเค็มเอาหวานหวานถ้าเป็นเบาหวานอีกเนาะทุกคนนะจังไดกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเจอกันอีพีหน้าบ๊ายบายสบายดี
ครับ ไหน